ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับมาชมนกจวดๆนะครับมาไกลครับวันนี้ข้ามจังหวัดมา 2-3 จังหวัด <laughs> จะขอนแก่นสารคาม ชัยภูมิ มาโอ้โหจนถึง กาฬสินธุ์นะครับเมืองน้ำดำนะครับมาชมนก เมืองน้ำดำนะครับ ก็ จะตื่นกล้องหน่อยนะครับเพราะว่าจะมาจัดนกเด็ดๆเลยนะครับเป็นนกต่อนะครับตัวนี้ที่ครูเมื่อกี้เนี่ยนกต่อที่ เก๋ามากนะครับหมานคักหมานแน่
มันคัก มันคักอยู่
หมานคักหมานแน่ เราว่าเรารับประกันคุณภาพความหมานแต่ว่าเราสิขายให้บ่บู แต่ว่าคันตัวอื่น เราก็จะให้เราว่าแต่ว่าตัวไหนร่องลงมาอีก ตัวใดร่องตัวนี้กันบ่ให้ตัวนี้ตัวร่องคือตัวไหน
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้ ร่องตัวนี้ นี่ครับแต่ตัวนี้บ่ทันจวดแต่ว่าตัวนี้เป็นสิวหัวก็จะหายมันต้องเป็นข้อเหียนๆจังไดวะ คือมันเกี่ยวกับตามัน
บ่
เหนียนข้ออยู่
ตื่นเขาลงมามันนั่นยันหลอด
นั่นแหละเอาคันมันเหนียนอย่าเอา นั่นเด้อคันเอาเหนียนเอาผ่าออก
โอ้
ผ่า ปกหัวกงเอาออกเลย
ที่เปิดเลยบ่
มัน เปิดเลยตัวนั้นอายุหลายมันไดตัวนี้
ตัวนี้นกไม้
นกไม้
นกไม้แต่ว่าเทียบคู่
ติดเทียบคู่แล้ว ซุ่มใดไม่ซ้ำไหนเนี่ย
คู่นั้นไม้เพิ่นครับ
ไม่เบิดอ่ะ ซุ่มเทิงเฮียนเดี๋ยวบาด อ่ะ
ตรงเฮียน
เดินชมครับ เดินชมนกอู้อยู่
เงินตาตก
นี่ครับนกเขาต่อได้มานะครับ ต่อได้มามีแต่นก สวยๆทั้งนั้นนะครับนกสายนี้ครับเป็นสาย ป่าข้าวนะครับทุ่งนานะครับ ทุ่งนากว้างทุ่งกว้างมากผมขับรถเข้ามานี่จากถนนใหญ่ประมาณ 4-5 โลนะครับ ก็ได้ มาชมนก เยอะแยะนะครับ ที่ชำไว้ก็เยอะนะครับนกปีหนึ่งนก6 เดือน 7 เดือนนะครับไก่ชนก็มีนะครับคุณพ่อก็เลี้ยงไก่ชนนะครับเลี้ยงอาชีพนะครับอยู่อันนี้อยู่ทุ่งนาแก อันนี้พ่อไก่พ่อพันธุ์หลักตีได้ไหมครับ ตัวเนี้ยตีได้ปะครับ นี่ตีได้แต่หน้าตาเท่าๆแต่ว่าตีได้แล้วว่ะ ก๋อยกัดดึงกระเพาะตี ไอ้นั่นกระจุยเลยแล้วว่ะ เนียงกระจุย ตีซอกตีนอนตีรับหมดแล้ว ไก่เล่า นะครับเนี่ยครับนก อยู่บนบ้านก็มีนะครับบนกระท่อม
บ้านสวน
บ้านน้อยบ้านสวนนะครับ มะขามก็เยอะนะครับมาเพชรบูรณ์ เมืองมะขามหวานทางนี้ก็เมืองมะขามหวานเหมือนกันนะครับเนี่ย
อันนี้บอกว่าเลนไทน์นี่ได้14 กุมภาพันธ์นี่
โอ้วันไอ้เจ้าวาเลนไทน์ครับ14 กุมภา วันวาเลนไทน์14 กุมภาที่ผ่านมานี่บ่ คือจะปีแล้ว
นี่ที่ฮอดขวบมันอยู่นี่ครับ
เสียฮอดขวบโอ้14 กุมภาจะถึงขวบ กำลังเรียนซุ่มนี่เด้ซุ่มนี่เด้ เนี่ย
อันนี้ถึงขวบแล้วครับนี่แต่ว่าท่านได้อยาก
บ่ท่านได้แอบ บ่ท่านได้แอบงามบ่เอาลงมาเบิ่งเนี่ย
เบิ่งแล้ว
ก็ตัวนี้นะครับตัวที่เป็น ตาเป็นสิวนะครับตอนนี้ให้ยา
เศร้าหรอผม
แก้ สิวคือ น้ำมันตะปานะครับ ให้กินจักเม็ดแล้ว
ให้เม็ดหนึ่งครับ
ให้1 เม็ด ให้ถ้าเป็นแบบนี้ให้วันละ2 เม็ด3 วันติดต่อกัน
ติดต่อกันเลย
ติดต่อกัน3 วันต่อเนื่อง แต่มัน จะแหงนคอนะครับนกแหงนคอเนี่ยบางครั้งนะครับ นกได้มาจากป่าแต่ผมจะแนะนำ นกได้มาจากป่าถ้าแหงนคอปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยแสดงว่าตื่นตกใจมากตื่นตกใจมากมันยังไม่คุ้นกับคนนะครับ ก็มันจะแหงนคอถ้าเราไม่ดูแล ก็จะแหงนไปจนจะเป็นนกต่อนะครับไม่ใช่ว่าจะหยุดนะครับ อย่าเพิ่งเอาไปใกล้คนมาก ให้มันเชื่องเบาๆก่อนค่อยจะ ให้ เขามาอยู่ใกล้คนถ้าอยู่ใกล้คนถ้ากลัวๆอยู่นี่ใกล้คนนี่เป็นเสียเส้นเลยครับ บิดคอตกใจโดนแหงนคอนี่นะครับเป็นสอยดาวสองดาว ไม่ต้องไปนั่นนะครับเอาแบบว่าให้มันอยู่ไกลๆคนก่อน
มันตื่นธรรมดามันผู้จัดเลยเนี่ย
นะครับ ถ้าบางตัวเนี่ย ได้มาไม่ต้องไปคุมผ้าหลังกรง นะครับคุมผ้าบางทีเป็นผ้าลายผ้าเขียวผ้าแดง คุมหลังกรงนกจะตื่นแล้วก็ตื่นนั่นเลยครับแต่แหงนเลยแหงนกลัว ดิ้น บางทีกรงนะครับบางทีกรงก็อาจจะทำให้นกเราเสียอาการได้ ว่ากรงมันไม่ได้คุณภาพไม่ดีไม่ได้ส่วน จะทำให้นกแหงนได้นะครับ นกได้มาจากที่อื่นปุ๊บเนี่ยอันนี้คือประสบการณ์นะครับคือประสบการณ์ผมว่าผมได้มา ได้มาจากที่อื่นปุ๊บ นกบ้านเขาคุมผ้าอย่างดี แต่มาอยู่บ้านผม ผมไม่คุม เดินวนเลยทีเนี้ยครับเดินวนรอบกรงพอเอาผ้าคลุมหยุด บางตัว ไม่เคยคุมเปิดเลยพอเอามาปุ๊บไปเห็นตะข่ายคุมนกกระจอกทีเนี้ยโอ้โหเดินนกหางสวยๆเดินจนหางหักหมดนะครับนี่เป็น เราต้องดูอาการนกเราด้วยนะครับไม่ใช่ว่าได้ไปอยู่กรงใหม่แล้วมันจะเหมือนเดิมนะครับมันไม่เหมือนเดิมนะครับต้องดูอาการนกด้วย นะครับอ่ะ เนี่ยมาชมนกเดี๋ยว ยังไงก็ มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเดี๋ยว เขาจะ น้องเขาจะให้ ยังไง วันนี้ผมมาแล้วผมก็ต้องติดไม้ติดมือไปนะครับจะได้อะไร ครับก็มาถึงบ้านเลยนะครับวันนี้จัดมาเยอะนะครับไป2 วัน 3 วันที่หายไปนะครับจัดมาเยอะเลยเนี่ยครับมีแต่เด็ดๆทั้งนั้นนะครับเป็นนกต่อนะครับก็ จัดมามี1 กุก 2 กุก 3 กุก หลิ่วตัน มีนะครับในรถก็มี วันนี้ จัดมา ไม่ต่ำกว่าเกือบ20ชีวิต ครับ เดี๋ยวคอยชมกัน มีครับจวดๆครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง ที่อยู่ ทั่วประเทศของเราให้ระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บนะครับ โควิด มันเราก็ต้องป้องกันก่อนอย่าให้ถึงกับเป็นนะครับแต่โควิดไม่กินคนแข็งแรงแล้วครับมันกิน คนป่วยเป็นโรคความดันเบาหวานนะครับ แล้วก็ถ้าเราออกกำลังแข็งแรงก็รักษาหายได้นะครับอันนี้ผมได้ยินข่าวกับหมอมารักษาหายไม่เป็นไรเหมือนไข้หวัดใหญ่เรานี่แหละอย่าไปกลัวจนเกินไปครับเอา ก็ คุยมาก็พอสมควรนะครับขอจบลงเพียงแค่นี้กับเจ้าเก่งๆนี่ครับ สวัสดีครับ อันนี้ครับนกต่อจะจวดทั้งนั้นเลยนะครับ จวดจวด